อ้าว เต็มๆ เลยครับ เออ 09 09 ตาย ตาย พี่น้องเอฟซี แตกอีกแล้ว แตกอีกแล้ว
อนันตเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิต
ดีเอฟซีทุกๆ ท่านนะครับเนาะ
อย่าฮ้องแฮงเด้อ
เดี๋ยวเอฟซีตกใจ
เออ ฮ้องธรรมดา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง หลักที่สาม และหลักที่ห้า ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้
บ่มีกระดาษ
กัน เมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้ว จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยก เปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
แม่วิ่งศูนย์ล่าง ไม่เป็นไร เรื่องสายวิ่ง
สายด่วน
สายวิ่งล่าง วิ่งศูนย์ ทำว่าติดศูนย์ 90
มันสิมานำกันสามตัว
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
เลขหน้ามาแล้วครับผม
ดู ลุ้นก่อน ลุ้นก่อน ห้ามเสียงดัง
778
778 โอ้ย เจ็ด
8 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก 778
ผู้ใดได้ฮ้องก่อนเด้อ สวดลั่น 778 มันแม่ 877
78
778 เป่ามา
ต่อไปนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
วันนี้เขาก็เป็นฟ้า
เป็นฟ้าๆ อยู่
โอ้ 678
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
ต่อเท่าไหร่ 78 ข้างล่างเนี่ย ไม่เป็นไร เอาใหม่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง หลักที่สาม และหลักที่สี่ ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง ครั้งสุดท้ายค่ะ
เนี่ย 77
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2
ครับสาธุสาธุร่วมกัน
อาจจะให้นะขอให้
ใกล้แล้วพี่น้อง FC ครับผม
โอ้ยเอา ลูกหลาน
แม่นครับออกเสียงไปออกทางคุณ เสียดายครับ
บุญจะคือได้
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก518 518
5
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก518
518
518
รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ
ไปเรื่อยๆเพราะว่า
โอ้ยเก็บถือ มึงเนาะ418 สุยปิด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
โอ้ยนี่718
5 1
518
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1
สุยไหม นี่ไหม อันนี้ก็718อันนั้นก็418
ซุยเข้าใจ
ไปใจจะเกิด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่3และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1
ค่ะเลขท้ายสามตัว
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่ 1
ลุ้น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 ยัง เลขไปเลขไป
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
เอามันคือ
041
โอ้041
เอาอย่าง41กัน
041
หาเบิ่ง
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3
ทะเบียนรถตัวเอง
อืม
ตัวครั้งที่1เลขที่ออก041
041 คนไป
โอ้ไปเอาแต่14 014
โอ้014
นะ
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาให้ม่
บ่เล่น 41 ใส่เลขรถเจ้าของโอ ยเนาะลืม
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด
รถบักเสี่ยเอก
ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่ 2ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
หาหนึ่งไปเน้น 519 518ว่าซั่นว่าบ่แม่น519
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3
หมุนนี่ก็บ่เล่น
หมุน 519
เลือกถูก บ่แม่น519
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1
เดี๋ยว519
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่3และหลักที่4ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2 ครั้งสุดท้ายค่ะ
กันเบิ่ง เบิ่งล่าง เดี๋ยวอ่อนค่ะเอ้ย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2
ถือมันเด้อปู่เอ้ย สาธุ
อันนี้มันสิออก90ช่วงนี้มันสิออกบ่ค่อยงามปานใด
อืม
อันนี้ก็มีแต่41อะไรเอา14 3
041
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
เลขที่ออกของมันถือคนนะปู่เอ้ย
3 2 5 3 2 5
เนี่ย 325 อีก
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่
โอ้ยซื้อ 525
เตี้ย
2เลขที่ออก
โอ้ยออก 325 สวยๆเลย
3 2 5
โอ้ยไข่
ก็สวยสวย
นายสวย
25
ทะเบียนรถมันอยู่แล้วอีก
รางวัลเลขท้าย 3ตัว
อืม
25 225
ออกไปครบแล้ว3 ครั้งนะคะ
มันเลยออก32
เดี๋ยวจะหาดูแต่
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว 1 ครั้ง
มีศูนย์ มีเด้อ สาม
มีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
สี่บ่
เรียกเอามีแต่ของหลวงมีเป็นยังคือบ่มี3 2หามีแต่
จะใช้
มันลุง
7 2
อุปกรณ์
เอก
ป้ามีแต่ 2 หามันบ่
ออกรางวัลหลักที่
เอกมัน
เอง
3
25แต่ว่ามี3จักใบเลย โอ้ย
เออ
เรื่องนี้
เองก็เรียนกันเลย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3และหลักที่
เมื่อบ่ 2 หาแม่ไอ
ปกติ
5 ออกรางวัลเลขท้าย 2
ก็ต้องเรียนจักหน่อย
เออ
ตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวหลักหน่วยคือ
ศูนย์ เอาล่างเด้อปู่เด้อให้ได้เด้อ
ดร. น้อมนุชเหล่ามณีรัตนาภรณ์
ลูกหลานตายมา
ผู้อำนวยการฝ่าย Risk Advisory บริษัท
ขอโทษ
Deloitte Touche Tohmatsu ชัยยศที่ปรึกษาจำกัดและหลักสิบคือผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนางสาวลักษิกาธนขว้างเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการสำนักการสอบสวนและนิติการค่ะ
เป็นตะไดเนาะวันเนาะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
เอ้ยมี90 70เด้อปู่
สองตัวมาแล้วพี่น้อง FC ครับผม
เด้อลุ้นไปนำกันเด้อปู่
ที่กูเทียบคือกับทีนึงก็คือ
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 เลขที่ออก
ศูนย์
มาแล้วมาแล้ว เต็มเต็มเลยนะ เออชนเก้าชนเก้า ตายตายพี่น้อง FC
09
แตกอีกแล้วแตกอีกแล้ว
เอกเอกเอก09
แตกอีกแล้วครับผม
โอ้ เดี๋ยวเสีย
กูว่าให้ตีหน้ากองไฟ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
ตีหน้ากองไฟ
เดี๋ยวบอกเด็กนึงแล้ว
ไป
เต็มเต็มเลยพี่น้อง
ป้าโอ้ยปูแมนอีหลีเราติดไว้อีหลี
ติดไว้ครับไว้เนี่ยงวดนี้เป็นไงพี่น้อง FC
บัวเอ้ย เลขบนบัดนี้ออก70ได้บาทเนี่ย
ไปยังแม่สมพรมาแต่หนูมาแต่9009อีหน้ากองไฟมาสั่นว่าหนู
ยายสมพรมีแต่สิบ่เอาอย่าไปเสียเด้อเสียก็เพราะว่าบอกพยาศาสตร์ใช่ต้องกลับ
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้ง 6 หลัก
ต้องกลับ
เต็มเต็มพี่น้อง
ตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นไดเป็นไดตามจนออก
เต็ม
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส
ป้าบรู้วัน 90แม่ขึ้นหลายแท้
รองรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการ
เต็มเต็มเลยพี่น้อง
ก็ยังมา
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง 6 ลูกแล้วนะคะประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่ไว้ในอุปกรณ์ออก
ล้านแตกอีกแล้วครับวันนี้ ล้านแตกอีกแล้ว
เป็นบน
และ
ซื้อตั้งหลาย
อีก
เจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์
รอบ
โอ้
ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
ย
ล้านแตกแล้วล้านแตกแล้ว
เออ โอ้ยเรียน
เอกจะไปซื้อได้กันเลยวะ
ป้าเถอะ
อุ้ยเป็นโอ้ยก็จีบอกพี่น้อง
เห็นไหมเห็นไหมไอ้เนี้ยค่ะไอ้เนี้ยไอ้เดี๋ยวไปโชว์หน่อยไปโชว์หน่อยยังดูไม่หมด
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอ
เต็มเต็มพี่น้อง
เอาตักท้ายไปก่อน
ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทำการตรวจ
โอ้ยเขาทักกันมาแล้ว
สลาก ขาย
อันของ
โดยสามารถ
อีหลี
หนูน่ะ
เลขรถบอก
ซื้อ
ถือเลขข้องมัด
เสียอีก
กิจสลากเบื้องต้น
ถูกเจ้า
วางละศูนย์เนี่ย
ได้ ที่เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่ง
ปูศูนย์
09 กูยังมาอยู่เนว่าเก่าอยู่ไทย
รัฐบาล www.glo.or.th
เต็มเต็มพี่น้องไปไหนดีใจป่ะครับ
ศึกษารายละเอียดเพิ่ม
กูบอก
เ
เติมได้ที่
ว่าไหน วันที่ 2
ออ
สำนักงานพิเศษสำนักจ่ายรางวัล
ให้เอา 90ไปแจก
เต็มเต็ม
โทรศัพท์หมายเลข
90 ไปแก่ 90
มาสั่งเอาไป 90 องค์ท้าวเวสสุวรรณ 90 องค์
90 องค์
025414139 และประชา
บูชาองค์ละ90 บาท
เออ
สลากที่ชุมชนล่วงหน้านะคะ
แม่ก็ว่า เอาไปดิเหลือ
การนำสลากไปขายต่อผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์
970 นะปู เอาแมวเหรียญปูมัดไว้ก่อน
เว็บไซต์ต่างๆหรือที่จำหน่ายสลาก
เต็มเต็มพี่น้อง
แม่
แม่รู้ว่าจะพูดเนี่ยโอ้ย
ไปมัดแต่90กับ 07
และ
วันนี้ 3 ตัวออก
70มา
จำหน่ายขอท่าน
คนเขาเลขบัญชีมาเลขบัญชีมาเขาถูกเต็มถูกเต็มเยอะ
970 นะปู
เขาทักมาหา
โอ้
เขาสิโอนเงินให้เต็ม
ถูกหมดเลย มันถูกหมดเลยค่ะ มันถูกหมดเลย
เต็มเต็มพี่น้องเอ้ย ทางคุณถืกบ่ครับ
อย่าฝากโทรมาเลยบ่ค่ะ
ใจเย็นๆ นะครับเด้อ
เปลี่ยนแล้ว
เต็มเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นคือบ่
ถืกเบิดเลยครับผม ถืกจังๆ เลยครับ
642
มาร่วมกับเสี่ยเอกเนี่ย 624
6242
เฮ้ยนะวัน 200,000 นะเนี่ย จะเป็นเต็มเต็ม
ไป
โอ้ ได้ซื้อรถแล้วกู
ซื้อ 642
จะซื้อรถตู้วะก่อน
ได้แท้แล้ววันนี้
เห็นบ่
บ่ต้องห่วง กูได้คักเดียวๆ บนล่างเลยพี่น้อง ครับผม
เลขรถ
ว้าว จะออกคักออกเนี่ย เลขรถหัวอีกดิ
แม่เว้าเห็นไหม
ป้าจะได้คักแท้งวดนี้
ไปมาขี่รถคันใหม่
ตายตาย เสี่ยเอกเต้ย ถืกคักถืกแน่แท้
เอกข้างหน้ามีขี้ตมหลายหลาย อุ้ย
ซื้อบ่ได้รางวัลที่หนึ่งพร้อมติดเต็มอยู่
เอาไปจอดไปหมด
42 เลยนะ เต็ม
มันเลยออกอีหลี 624 642
ตายตายตาย ถืกคักถืกแน่
62 แหละ 6241
โคตรโพดแท้
ไปไปไป
ถ่ายเลขรถก็ครับผม ป๊าด รถยางรั่วเมื่อเช้านี่ ป๊าดโถ คือออกคักออกแน่แท้ โอ้ ออกคักออกแน่นะครับ ลุง ลุง <laughs> นี่ครับ มาเบิ่งเลขรถน้องหญิงนะครับ โอ้ย 642 สามตัวเลยครับ
ที่ฝันเนาะค่ะ
ที่ฝันที่น้องหญิงฝัน
เนาะค่ะ
ฝันว่าเขาชนท้ายบัดนี้รถกะยางรั่วเมื่อเช้านี้ โอ้ ลืมถ่ายพี่น้องเอฟซี เสี่ยเอกถืกเต็มๆ ทั้งบนทั้งล่างเลยครับ โอ้ย ดีใจหลาย ล้านแตกงวดนี้
มอไซค์กับ 790
โอ้ย ครับผม สุดยอด สุดยอด พี่น้องเอฟซีครับผม สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอก สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ